หนุ่มเจียระขออนุญาตเริ่มจากหมอลำคณะแรกนั่นก็คือ เกรียงไกรอิสานศิลป์พี่น้องครับ สำหรับหมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์พี่น้องครับ ต้องบอกว่าเป็นหมอลำที่ อุ้ย เพิ่นใส่คำว่าหมอลำร้อยล้าน หมอลำร้อยล้านนี่ก็ อู้ อาณาจักรของเพิ่นพี่น้องครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ มาที่นี่ เอาจังซี่ดีกว่า เริ่มต้นจากฉากก่อน ให้เบิ่งฉากของหมอลำน้องใหม่นั่นก็คือเกรียงไกรอิสานศิลป์พี่น้องครับ มาในคอนเซปต์แบบสีม่วง อย่างที่เราเห็นไปแบบนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความอลังการบ่ ถามว่าอลังการก็อลังการอยู่พี่น้องครับผม แต่ว่านั่นก็คือแค่เป็นรูปเป็นกราฟิกออกมา แต่ว่าโตแท้โตจริงออกมาสิเป็นเหมือนรูปบ่ ไอ้ต้องมารอเบิ่งกันพี่น้องครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วนั่นก็คือ พ่อพญา แม่พญา พระเอกนางเอก ผู้ใดคือโตชูโรงของเกรียงไกรอิสานศิลป์ในฤดูกาลนี้เป็นตาปังบ่ ก่อนหน้านั้นก็มีกระแสข่าวดราม่ามาหลายหลายพี่น้องครับผม บอกว่าซื้อโตคนนั้นมาแน่ ซื้อโตผู้นี้มาแน่พี่น้องครับผม สำหรับเอาคำว่าใส่คำว่าโตชูโรงเลย แน่นอนพี่น้องครับ หมออั๋นสุดสะแนน มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้ว มีคนรู้จักอยู่แล้ว แม่รำไพแสงทองเป็นศิลปินที่มีเบอร์ มีเพลงดัง และก็มีหลายผู้หลายคนรู้จักคุณแม่รำไพแสงทอง และหลังจากนั้นพี่น้องครับ ก็เป็นแม่พญาเนาะที่มีกระแสดราม่ามาช่วงหนึ่งเลย แม่หน่อยวัชรินทร์ มาจากทางระเบียบวาทะศิลป์ แม่เล็ก ก็มาจากทางใจเกินร้อย พระเอกเพื่อนที่นี่พี่น้องครับผมก็คือบ่าวอาร์ตี้ธนทิพย์มาจากปฐม อีกหนึ่งคนก็คือเอื้อยน้ำเพชรอุทุมพร กับก่อนหน้านั้นก็อยู่ปฐมคือกันพี่น้องครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับสำหรับเกรียงไกรอิสานศิลป์น่ะ หนุ่มเจียระบอกกันได้ว่ามีความปัง ใส่คำว่ามีความปังกันแล้วกันพี่น้องครับผม เพราะว่าอย่างนะฮะ โตหลักของเพิ่นตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงว่าโตร้องโตลำ ประกาศชื่อมาปุ๊บ พบกับหมอลำคนนั้น พบกับหมอลำคนนี้ มันเฮ็ดให้คนพี่น้องครับ หันหน้าไปเบิ่ง หันไปเบิ่งว่า เอ๊ะ หมอลำน้องใหม่มีโตชูโรงหลายปานนี้ เป็นตาปัง เป็นตาดังเนาะ ไอ้หนุ่มจิระบอกว่าเป็นตาปังอยู่พี่น้องครับผม นอกจากนี้บัดที่นี่พี่น้องครับ หลายผู้หลายคนก็เห็นว่า โอ้ เปิดตัวนางออกนางเอกใหม่นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตาได้กระแสอยู่พี่น้องครับนี่ บ่ว่าสิเป็นน้องซีซี่ น้องแพรวา หรือว่าสิเป็นทางน้องอีหยังก่อนนะ ใส่ละ ใส่ละ คือเอาง่ายๆพี่น้องครับ โดยตัวของเกรียงไกรแล้วนะฮะ หนุ่มจิระก็บ่อยากการันตีดอก แต่ว่าเห็นความเป็น ความทุ่มทุนสร้าง ความตั้งใจเฮ็ดเนาะ อย่างที่หนุ่มจิระได้เคยคุยกับบอสเพิ่นไป หรือว่าสิเป็นทางตลกเองคุณแม่สาวบัวตูม หรือว่าเอื้อยเอ็นซีจั่งซี้พี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะพี่น้องครับผมที่ครบ แล้วก็ รอเบิ่งอย่างเดียวก็คือการเปิดฤดูกาลของเพิ่น แต่ได้ข่าวพี่น้องครับว่าวันที่ 10 นี่ วันที่ 10 สิงหาคมนี่พี่น้องครับผม สิมีการแบบว่าโชว์ให้เราได้เห็นก่อนว่าหมอลำเกรียงไกรในฤดูกาลนี้เป็นแบบใด บ่ทันได้เปิดวงแท้เด้ แต่ว่าให้เป็นการแบบว่าโชว์ก่อน เพิ่นว่าจังซั่นนะครับผม ถ้าเกิดเบิ่งจากกระแสอยู่ตอนนี้กะสำหรับข่อยก็ให้ประมาณสัก 8 9 เต็ม 10 ประมาณนี้แหละพี่น้องครับผม อันนี้จากข่อยเองเด้อ จากข่อยเองกันแล้วกันนะครับ บัดที่นี่พี่น้องครับผมไปเมืองที่ โอ้ เดี๋ยวก่อนสิไป นี่ เพิ่นมีคอนเสิร์ตอีกหนึ่งคอนเสิร์ตพี่น้องครับ เมื่อกี้หนุ่มจิระบอกไปแล้ว 10 สิงหาคมนี่นะฮะ ก็คือมีคอนเสิร์ตนี่ ยูกิไหทองคำ พี่ๆ ไหทองคำ ปะทะกับแพรวพราว แล้วก็ซานวงศธร พี่น้องครับผม ณ บ้านพักเกรียงไกรอิสานศิลป์ อยู่ทางชุมแพ เป็นคอนเสิร์ตเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ เพิ่นว่าจังซั่นพี่น้องครับผม เอา กันรอเบิ่งว่าสิปัง ดังคำที่เพิ่นว่าหมอลำร้อยล้านหรือเปล่า สำหรับเกรียงไกรอิสานศิลป์นะครับ โตชูโรงอีกหลายคนพี่น้องครับ แบงค์ รณพรเพิ่นก็ไปอยู่นี่แล้วนะฮะ อีกหลายผู้หลายคน เอา หนุ่มจิระอาจสิเว้าบ่หมดกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นหมอลำน้องใหม่ที่ถือว่าน่าสนใจบักแฮงเลยนะครับ